ในยุคที่โควิด สิบเก้า เปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตคนไปอย่างสิ้นเชิง การช้อปปิ้งซื้อสินค้าและบริการผ่านออนไลน์กลายเป็นเรื่องปกติ ผู้คนรู้สึกสะดวกและมีทางเลือกมากขึ้น ทำให้มูลค่าการช้อปปิ้งสินค้าบนออนไลน์พุ่งทะยานขึ้นอย่างต่อเนื่อง โลกออนไลน์ สร้างยอดขายและความสำเร็จให้กับเจ้าของแบรนด์ผู้ผลิตสินค้ารายใหม่ โดยเฉพาะกลุ่มที่พวกเขารู้ว่ายิ่งเข้าถึงผู้คนออนไลน์ได้มากเท่าไหร่ โอกาสในการสร้างยอดขายก็สูงขึ้นด้วยหนึ่งในปัจจัยที่จะทำให้สินค้าเป็นที่รู้จักและสร้างยอดขายบนออนไลน์ได้อย่างมหาศาล คือการมีทีมขาย ทีมโปรโมท และฐานลูกค้าที่ใช้สินค้าจริง มีการบอกต่อแนะนำจากผู้บริโภคด้วยกัน หรือที่เรียกว่า word of mouth ซึ่งถือเป็นการตลาดที่ทรงพลานุภาพ ผู้ผลิตและสร้างแบรนด์สินค้ามากมาย ที่ยังทำการตลาดแบบเดิม คือทุ่มงบโฆษณาจำนวนมาก แต่ผลตอบรับไม่เป็นไปตามคาดหมาย ห้า ปัญหาที่ผู้ผลิตสินค้าต้องก้าวข้ามสู่ความสำเร็จของการสร้างแบรนด์ หนึ่ง ผู้คนในโลกออนไลน์ไม่เชื่อโฆษณา ไม่เกิดการซื้อใน สองถึงสาม ครั้งแรกที่เห็นโฆษณา สอง ค่าโฆษณาทุกแพลตฟอร์มสูงขึ้นเรื่อยๆ หากไม่มีงบประมาณที่มากพอ หรือมีการบริหารจัดการงบโฆษณาที่ไม่เหมาะสม แทบจะเรียกว่าตำน้ำพริกละลายแม่น้ำเลยทีเดียว สาม ไม่มีฐานลูกค้าที่ใช้สินค้าจริง สี่ ไม่เกิดการบอกต่อในมุมมองของผู้บริโภค ห้า บุคลากรไม่เพียงพอ งบประมาณด้านการตลาดไม่มากพอ จึงทำให้การโปรโมทไม่ต่อเนื่องสม่ำเสมอ นำไปสู่การปิดตัวลงของแบรนด์ วี พลัส การตลาดแนวใหม่สไตล์ Social Commerce แอปช้อปปิ้งที่รวบรวมผู้บริโภคยุคใหม่ที่สนใจการสร้างรายได้บนออนไลน์ เข้ามาจับจ่ายซื้อสินค้าเข้าครัวเรือน ไปพร้อมๆกับการรับค่าคอมมิชชั่นการตลาด และสิทธิพิเศษมากมาย อาทิ หนึ่ง รับค่าคอมมิชชั่นแนะนำทุกครั้งที่มีผู้สมัครซื้อสินค้าชุดอัปเกรดผ่านรหัสแนะนำของตนเอง สอง รับสิทธิพิเศษค่าคอมมิชชั่นแนะนำ ห้า ชั้น จากคอมมูนิตี้ของตนเอง สาม ค่าคอมมิชชั่นบริหารงาน ห้า ชั้น จากยอดขายสินค้าหมวดทั่วไป และการซื้อซ้ำตลอดชีพ สี่ Cashback รับเงินคืน สองเปอร์เซ็นต์ ทุกครั้งที่ช้อปปิ้งสินค้าหมวดทั่วไปในแอปพลิเคชัน ห้า Cash Plus รับค่าคอมมิชชั่นพิเศษสำหรับตำแหน่งแพลตินัม หก ส่วนลดพิเศษสำหรับพาร์ทเนอร์อีก หนึ่งจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ทุกครั้งที่ซื้อสินค้าในแอป ด้วยสิทธิประโยชน์มากมายเหล่านี้กับการตลาดแนว Social Commerce และ Affiliate หรือนายหน้าโปรโมททำให้เกิดคอมมูนิตี้ขนาดใหญ่ของนักธุรกิจอิสระที่ต้องการสร้างรายได้บนออนไลน์ ทั้งในไทย ลาว กัมพูชา และพม่า เข้ามาจับจ่ายซื้อสินค้าในแอป เพื่อรับผลประโยชน์สูงสุดของตนเอง We Plus มีระบบ training ทักษะการตลาดออนไลน์ให้กับพาร์ทเนอร์ที่เข้ามาเป็นสมาชิกนักโปรโมทให้ได้เรียนฟรี ไม่ว่าจะเป็นการแนะนำให้คนเข้ามาช้อปปิ้ง แนะนำสินค้าในแอป และทักษะการขายแบบ dropship ทั้งการสร้าง Personal Branding การทำคอนเทนต์ และวิธียิง ad ซื้อโฆษณา พัฒนาบุคลากรให้มีทักษะเพื่อประโยชน์ในการโปรโมทได้อย่างต่อเนื่อง เจ้าของสินค้าและผู้ผลิตเพียงเปลี่ยนค่าการตลาดจากการซื้อโฆษณามาเป็นค่าคอมมิชชั่น ก็จะได้รับการโปรโมทจากกองทัพพาร์ทเนอร์ของ We Plus ที่ We Plus เจ้าของแบรนด์จะได้นักการตลาดโปรโมทสินค้าที่เป็นผู้บริโภคใช้สินค้าจริง การเล่าเรื่องและรีวิวออกสื่อออนไลน์ จะเป็นไปในมุมมองของผู้บริโภค ทำให้เกิดพลังความเชื่อมั่นจากลูกค้าได้มากกว่า และด้วยวัฒนธรรมองค์กรของ We Plus Family ที่ส่งเสริมให้บรรดาสมาชิก รักในการอุดหนุนช้อปปิ้งสินค้าในแอป และสร้างคอนเทนต์เพื่อบอกต่อประสบการณ์ของตนเอง ลงบนสื่อออนไลน์ของตนอย่างสม่ำเสมอ ทั้งแบบภาพนิ่ง คลิปวิดีโอ และไลฟ์สด จึงทำให้มวลชนบนโลกออนไลน์ ได้เห็นสินค้าและบริการของคุณหมุนเวียนตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง We Plus การตลาดแนวใหม่ แพลตฟอร์ม Social Commerce ขับเคลื่อนโปรเจกต์โดยทีมบริหารงานการตลาดออนไลน์ และครูโค้ชผู้สอนทักษะด้านการตลาดดิจิทัล รวมพลังอินฟลูเอนเซอร์ผู้นำด้านการสร้างรายได้บนออนไลน์ด้วยแพลตฟอร์ม พร้อมแล้วที่จะทำตามปณิธาน สร้างโอกาสเปิดช่องทางการตลาด การช่วยขายสินค้าให้กับผู้ประกอบการไทย รวมไปถึงสินค้าชุมชน และธุรกิจบริการในท้องถิ่น We Plus We Share กิน ช็อป เที่ยว มีรายได้จากไลฟ์สไตล์ของคุณ
วี พลัสวีแชร์
We Plus We Share